ส่วนใหญ่ก็จะมาให้แบบอยากได้ยอดขาย มาในเชิงอยากได้ยอดขายเลย เอาสิ่งที่แบบว่าต้องการจริง ๆ เลย เพราะว่า อย่างผมอ่ะผมจะเน้นในเชิงยอดขายช่วยช่วยสร้างยอดขายอย่างเงี้ยครับผมแต่พอเรามาดูแล้วถ้าถ้าเกิดมาหาเราแล้วแบบในเรื่อง branding ยังไม่ได้เรื่องอะไรยังไม่ได้อย่างเงี้ยเราก็ต้องมาช่วยเขาปรับอย่างเงี้ยครับผมเพราะงั้นเนี่ยกลยุทธ์ของเราเนี่ยส่วนใหญ่เราทำธุรกิจเองอยู่แล้วเนาะส่วนใหญ่เราจะโฟกัสที่ตัวเองและทำธุรกิจเองเป็นหลักแต่ถ้าเราได้ไปช่วยลูกค้าหรือว่าลูกค้ามาขอความช่วยเหลือเราอย่างเงี้ยครับผมเราก็จะไปช่วยเขาในเชิงการสร้างยอดขายให้เขาจะไม่ค่อยได้แตะ part อื่นๆเท่าไหร่แต่เราจะสร้างยอดขายให้ให้เขาเหมือนว่าเขาต้องการสิ่งนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุดในธุรกิจอยู่แล้วถูกไหมครับคือยอดขายถ้าไม่มียอดขายก็อยู่ไม่ได้เราจะสร้างภาพสวยงามแค่ไหนแต่ยอดขายไม่มี มันก็ไม่มีประโยชน์ถูกไหมครับเพราะงั้นเนี่ยผมจะไปแตะในจุดที่ การที่ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้เขาขายได้เนี่ยแหละครับคือสิ่งที่ผมช่วยเขาได้จริงๆส่วนใหญ่ผมจะเป็นทำเองซะส่วนใหญ่ถ้าเกิดยอดขายเยอะๆครับผมเพราะเพราะเพราะว่าผมสามารถตัดสินใจเองลงทุนเองได้นะครับผมอย่างปีที่แล้วผมขายเป็นตัวแทนจำหน่ายขายแบรนด์พาวด้วยความชำนาญของผมเนี่ยแค่ยอดสั่งซื้อกับทางแบรนด์นะครับ ก็คือห้าสิบล้านบาท ปีที่แล้ว ยอดสั่งอันนี้คิดดูว่ายอดขายครับจะเท่าไหร่เนาะ สวัสดีครับผมนิกพงษ์ชัยวัฒน์สอนสุภาพนะครับเป็น ซี อี โอ บริษัท Nick Inspire นะครับแล้วก็เป็นกรรมการผู้จัดการของบริษัท Nick Enterprise นะครับและ เป็นที่ปรึกษานะครับธุรกิจออนไลน์นะครับในแพลตฟอร์มของ Facebook นะครับ TikTok ไอ จี ทุกอย่างคือแพลตฟอร์มออนไลน์นะครับเรารับให้คำปรึกษาทั้งหมดเลยครับผม แรกเริ่มเลยเนี่ยครับเราเกิดจากการที่เราไม่ได้ไปช่วยคนอื่นก่อน เราช่วยตัวเองก่อนเอาให้รอดก่อนเอาตัวเองให้รอดก่อนเพราะเราเพราะอ่าก่อนก่อนหน้าที่เราจะมาถึงปัจจุบันนะครับเคยไปเป็นที่ปรึกษาออนไลน์มาเรารู้ปัญหาธุรกิจเรารู้ปัญหาผู้ประกอบการหลายอย่างมากจนเราตกผลึกว่าจนเราตกผลึกแบบรู้สึกว่าเบื่อหน่ายในการที่จะไปช่วยคนละ เราเลยคิดว่าเออเรายังไม่เคยทำเองเลยเราเลยกลับมาทำเอง เราอยากให้แบบว่าเราเราก็เลยกลับมาทำเองแล้วพอเราทำเองนะครับจนประสบความสำเร็จนะครับผ่านมาแปดปีแล้วเนาะประสบความสำเร็จในธุรกิจออนไลน์การทำการตลาดออนไลน์มาแล้วเราก็เลยคิดว่าเออความองค์ความรู้ที่เรามีเนี่ยมันมันเยอะแล้วมันมีทั้งประสบการณ์ทั้งอะไรหลายๆอย่างที่ต่อสู้มาเราก็อยากจะเอามาช่วยผู้คนอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็เริ่มที่จะเคยเปิดคลาสสอนการตลาดออนไลน์เคยเปิดคลาสสอน marketing ต่างๆนะครับผมก็ประสบความสำเร็จมีคนเข้ามามามาเรียนรู้กับเราอย่างเงี้ยครับผมปัจจุบันเราเลยมาก็ เรามาเป็นที่ปรึกษาเบื้องต้นที่ปรึกษาเนี่ยเราไม่ได้อยู่ๆแบบประกาศหาแบรนด์มา มามาเหมือนว่ามาหาเราแต่มันเกิดจากการที่ผลงานเราอะครับในอดีตที่เราทำไว้ครับมันโดดเด่นพอที่ที่มีคนนึกถึงเราเขาก็ติดต่อเรามาขอให้เป็นที่ปรึกษาแบรนด์ให้ อ่าอย่างเงี้ยครับมันเลยเป็นจุดเริ่มต้นของผมที่ผมได้มาทำ part นี้ เช่นตอนนั้นเราก็มีการไปทำธุรกิจออนไลน์ก็เป็นตัวแทนจำหน่ายสินค้าหลาย ๆ แบรนด์นะครับผม ใช่ประมาณนี้พอจำหน่ายสินค้าหลาย ๆ แบรนด์ผลงานเราโดดเด่น เราทำที่ไหนเรารู้เอ่อแล้วก็ประสบความสำเร็จในการทำสินค้านั้น ๆ ให้เติบโตอย่างเงี้ยครับคนก็จำเราได้ เราก็มีชื่อเสียง หรือว่ามีคนนึกถึงเราตลอดเวลาเมื่อมีสินค้าใหม่ ๆ เขาก็จะชวนเราไปขายชวนเราไปทำอย่างเงี้ยเราก็เลือก เลือกได้ว่าเราอยากทำตัวไหนอย่างเงี้ยครับผมจนอาพอพอเราทำ เราก็จะอยากเลือกทำสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันถูกจริตเรา เราก็จะเลือกบางแบรนด์เราเราอยากทำสินค้าแบรนด์นี้เราอยากทำอันนี้เราก็เลือกได้อย่างเงี้ยครับผมจนเวลาผ่านไปเราประสบความสำเร็จปุ๊บเราก็พัฒนาขึ้นมาในการที่จะ อยากทำแบบอะไรที่มันลึกขึ้น อย่างเช่นมาเริ่มมาสร้างแบรนด์ พอเริ่มมาสร้างแบรนด์องค์ความรู้ก็อีกแบบหนึ่งเลย กับการที่เป็น part ตัวแทนจำหน่ายอย่างเดียว การ part การสร้างแบรนด์เป็นอะไรที่ต้องใช้พลังเยอะอย่างเงี้ยครับผมแต่พอเราทำจนมีประสบการณ์เราก็รู้แล้วว่าเออจริง ๆ แล้วมันก็มีกระบวนการของมันที่ไม่ยาก จนเกินไป เนื่องจากว่าเราเติบโตมากับ Facebook นะครับผมพยายามจะไม่ไปแตะแพลตฟอร์มอื่น เพราะเนื่องจากว่าเราโฟกัสเราโฟกัสแต่จริงๆอ่ะการทำการตลาดอะไรเราเราก็ต้องไปทุกแพลตฟอร์มแล้วในยุคนี้นะครับผมแต่ผมยังอยู่ที่ Facebook อยู่เลย ผมรู้สึกว่าเครื่องมือของเขามันมีความมันมีความง่าย มันมีถ้าเราถ้าถ้าเราทำการตลาดแล้วเราคือการที่เราทำอะไรให้เติบโตครับ เราต้องโฟกัสสิ่งแรกเลยครับคือการโฟกัสกัดไม่ปล่อยโฟกัสให้เต็มที่อย่างเงี้ยครับผมเรามาพุ่งที่ Facebook แล้วเราก็ค่อยๆพัฒนาการทำงานของเราอย่างเงี้ยครับผมมันก็จะเติบโตได้อย่างเงี้ยครับอย่างเช่นสิ่งที่เราทำแบรนด์สินค้าของเราอย่างเงี้ยครับผมเราก็ใช้ Facebook นำร่องแล้วก็สื่อสารไปอย่างเงี้ยครับ อันดับแรกเราต้องเข้าใจแพลตฟอร์มก่อนว่าแพลตฟอร์มเขาเนี่ยสร้างมาเพื่ออะไร แล้วก็เราจะใช้วิธีการไหนในการที่จะทำธุรกิจออกไป อย่างเช่นทำการตลาดออกไปคอนเทนต์เนี่ยสำคัญมากเลยครับ การที่เราจะมีผลลัพธ์ที่ดีครับ สิ่งสำคัญก็คือคอนเทนต์ content is the king จริงๆ ทุกแพลตฟอร์มในโลกใบนี้ขับเคลื่อนด้วยคอนเทนต์ถูกไหมครับผม เพราะงั้นเนี่ย ถ้าเราเข้าใจในสินค้าเข้าใจในแบรนด์ของสินค้า การจะสื่อสารทำคอนเทนต์ออกไปนะครับเป็นสิ่งที่ต้องให้ความสำคัญอันดับต้นๆเลยนะครับในการทำการตลาดออนไลน์ หรือในการทำการตลาดทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับผมเพราะงั้นน่ะเราโฟกัสที่คอนเทนต์นะครับ ผมถือว่าความเชี่ยวชาญของผมคือสามารถที่จะวิเคราะห์ สินค้านั้นๆได้ เพื่อให้รู้ว่า จุดไหนที่เราอยากจะดึงมันออกมานำเสนอให้ผู้คนได้แบบว่า เหมือนอยากได้อะอยากต้องการสิ่งนี้อย่างเงี้ยครับผมนี่แหละคือจุดที่แบบว่าความสามารถของผมที่ที่ผมรู้สึกว่าเออตรงนี้แหละที่ผมมีแล้วผมรู้สึกว่าผมทำได้ดีนะครับผมซึ่งเป็นจุดที่บางที ในเรื่องของคอนเทนต์ที่เราจะสื่อสารเนี่ยครับบางคนอาจจะแบบว่าขาดเรื่องนี้อย่างเงี้ยครับเหมือนเราไปเติมเรื่องนี้ให้ และเราไปใช้เทคนิคในการยิงโฆษณาเสริมเข้าไปคอนเทนต์น่ะมันมี สอง แบบครับ content branding กับ content marketing content branding คือสร้างคอนเทนต์เพื่อสื่อสารแบรนด์ สร้างคุณค่าให้แบรนด์ อันนี้มันคอนเทนต์มันก็จะไปอีก way นึงเลยคือ way ไม่ขายของ แต่คอนเทนต์ในการที่จะแบบว่าขายของ เราก็จะต้องขายของเลยจ๋าๆเลย hard sell เลย หรือว่ามีโปรโมชั่นอะไรอัดแน่นเลยอย่างเงี้ยครับผมมันก็จะสร้างยอดขายได้ เพราะงั้นเนี่ยการการที่เราจะให้แบรนด์แบรนด์นั้นมันเติบโตไปครับผมการส่งนำส่งคอนเทนต์เนี่ยสำคัญมากอย่างเงี้ยครับผมเราต้องมาวางกลยุทธ์กันต้องรู้ละเอียด เพราะงั้นน่ะคนที่จะทำให้ประสบความสำเร็จในเรื่องของตัวนี้ครับผมต้องมีความรู้เรื่องทั้ง branding และ marketing นะครับผมเพราะว่ามันต้องไปด้วยกัน ไปในทางเดียวกันให้ได้ branding marketing แล้วในในเรื่องของบัญชีต้องต้องมีความเข้าใจ สาม เรื่องหลักตรงนี้นะครับ ธุรกิจก็จะเติบโตได้ง่าย มันเป็นเหมือนทฤษฎีกรวยกองครับกลยุทธ์การสื่อสาร มันจะมีเรื่องการ awareness คือการรับรู้นะครับ แล้วก็การที่แบบพิจารณา design อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ก่อนจะเป็น purchase คือการซื้ออย่างเงี้ยครับผม เพราะงั้นเนี่ยถ้าอธิบายง่ายๆเนี่ยเราแบ่งเป็น สาม step แล้วกันเนาะ แบ่งแบ่งสาม step คือ step step แรกคือ step cold cold คือเย็นเนาะอ่า warm คืออุ่นๆ hot นี่คือแบบร้อนละ เพราะงั้นเนี่ย step สาม step เนี่ยแหละครับเรากลยุทธ์คือเราต้องเข้าใจแต่ละ step ว่าสินค้าของเราเรามีสินค้าอย่างหนึ่งลูกค้าก็ยังไม่ได้ต้องการไม่ได้รับรู้ว่าสินค้าตัวนี้มันดียังไงหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะอยู่ใน step อ่าเราก็ต้องสร้างคอนเทนต์เพื่อสร้างการรับรู้ก่อนคือ awareness อันแรก ซึ่งมันอยู่ใน step ของ cold คือลูกค้ายังไม่ได้รู้เรื่องอะไร ไม่ได้มีความต้องการอะไรของกับเรา เพราะงั้นการจะสื่อสารสินค้าใน step เนี้ยครับผมเราต้องเราต้องทำให้ลูกค้ารู้ว่ามันก็อยู่ในหมวด awareness คือให้รู้จักเราก่อน เหมือนเรามาทำความรู้จักกันว่าเราเป็นใครฉันเป็นใครเธอเป็นใคร แต่ยังไม่ได้เกิดการตัดสินใจ ไม่ใช่แบบรู้จักกันปุ๊บเอาเลยมันน้อยมากถูกไหมครับ เพราะงั้นนะให้เขารู้จักกับเราก่อน อันดับต่อมาคือให้เขาได้พิจารณาเรา อย่างเช่น พอเราสินค้าเรา step cold แล้วเราก็มาที่ step warm ให้เขาพิจารณาเราอย่างเช่นว่าเราพอเขารู้ว่าสินค้าเราคืออะไรแล้ว เขาอาจจะยังไม่มั่นใจ มันอาจจะต้องมีรีวิว มีอ่า อ่าข้อมูลอะไรหลาย ๆ อย่าง เพื่อให้เขาตัดเกิดการตัดสินใจในตอนนั้น อันนี้มันจะอยู่ใน step warm เนี่ยเนี่ยครับเราเพราะงั้นเราต้องรู้ว่าการทำคอนเทนต์แต่ละแต่ละ step อะครับมันคือเราทำเพื่ออะไร แล้ว step สุดท้ายคือ step hot ลูกค้าพร้อมจะซื้อแล้ว ตอนนี้ลูกค้าว่ามันไม่อยากฟังอะไรทั้งสิ้นฉันพร้อมจะจ่ายแล้ว ไอ้เรื่องนี้มันก็ต้องตอบด้วยโปรโมชั่นหรือพยายามปิดการขายลูกค้าให้เร็วด้วยโปรโมชั่นเพราะงั้นเราต้องสร้างโปรโมชั่นที่ทำให้ลูกค้ารู้สึกฉลาดในการเลือกของเราเหมือนว่าทำยังไงให้ลูกค้ารู้สึกว่าทำโปรโมชั่นยังไงให้เขารู้สึกว่าฉลาดในการที่ได้ซื้อของของเราอย่างเงี้ยเพราะงั้นนักการตลาดก็ต้องออกแบบกลยุทธ์อย่างเช่นหนึ่งแถมหนึ่ง ส่งฟรีหรืออะไรที่มันแบบว่าทำให้เขารู้สึกว่าเขาคุ้มเขาฉลาดนะ จะอย่างบางคนใช้วิธีแบบ ทำราคาจิตวิทยาอย่างเช่นสินค้าสินค้าราคาชิ้นแรก หนึ่งพันห้าร้อย ชิ้นที่ชิ้นที่สองราคา สองพัน ชิ้นที่สาม สี่พันห้าร้อย อะไรอย่างเงี้ยครับพอลูกค้าเห็นคืออันนี้มันเป็นอันยกตัวอย่างนะครับผมมันเหมือนว่าใช้กลยุทธ์การตั้งราคาตามจิตวิทยาหรือว่าใช้กลยุทธ์ในการแบบทำให้ลูกค้ารู้สึกคุ้มอย่างเช่นซื้อหนึ่งแถมหนึ่งซื้อสองแถมสองซื้อสี่แถมหกอะไรก็ว่าก็ว่าไปอย่างรายการทีวีส่วนใหญ่ถ้าเราสังเกตเขาจะใช้กลยุทธ์ในการทำให้ลูกค้ารู้สึกคุ้มค่าในการซื้อเหมือนซื้อเท่านี้แถมเท่านี้ได้อันนี้คุ้มอีกลดไปอีกอะไรอย่างเงี้ยครับแต่จริงๆคือเราเราวาง step มาเรียบร้อยหมดแล้วอย่างเงี้ยครับคือกลยุทธ์พวกนี้คือเราต้องอชัดเจน ในแต่ละ step ของของของอการสื่อสารอย่างเงี้ยครับคิดถึงทฤษฎีกรวยกรองเลย cold warm hot มันเหมือนค่อยๆกรองคนมาคนไม่สนใจมันก็จะออกจากระบบเราไปออกจากกรวยเราไปแต่ถ้าคนที่แบบสนใจมันจะค่อยๆถูกกรองลงมาจนท้ายสุดก็เกิดการ purchase คือซื้อ เขาก็อยากขายของแต่บางทีเขาอาจจะลืมลืมได้ผลไหมเหรอครับถ้าเกิดว่าส่งออกไปแล้วก็อย่างที่ผมบอกแหละถ้าส่งออกไปปุ๊บคอนเทนต์เราส่งออกไปคืออะไรอย่างเงี้ยครับถ้าคอนเทนต์ส่งไปอยู่ๆไปขายเลยอย่างเงี้ยเขายังไม่ได้รู้จักเราเลยเราจะไว้ใจเขาไหมล่ะมันท้ายที่สุดท้ายที่สุดเราสร้าง marketing กระบวนการต่างๆเพื่อสร้างความไว้ใจให้เขาได้ตัดสินใจอย่างเงี้ยครับผมถ้าถ้าเรา boost ออกไปเลยทันทีแต่เขาไม่ได้รู้จักอะไรเราเลยไม่ได้ที่จะแบบได้เห็นข้อมูลอะไรเราเลยอยู่ๆจะโยนไปขายเขาเลยอย่างเงี้ยครับ เป็นพี่พี่กล้าซื้อไหมก็ไม่กล้าซื้อถูกไหมครับเพราะว่าสินค้าอะไรก็ไม่รู้อยู่โยนมาจะขายเลยอย่างเงี้ยครับผม
มันก็จะมีคำพูดที่ว่าเอ๊ะหรือว่าเรามุกกลุ่มเป้าหมายไม่ถูกกลุ่มหรือว่าบางทีเราใช้ทุนในการ
อืม บางทีนะครับกลุ่มเป้าหมายอ่ะเรารู้หรอว่ากลุ่มเป้าหมายต่อให้กลุ่มเป้าหมายคนที่อยากได้เสื้อเสื้ออ่ะสมมติคนคนอยากได้อยากหน้าใสเรายิงไปตรงไปหากลุ่มเป้าหมายก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะเลือกเราอย่างเงี้ยครับผมแต่แต่ประเด็นคือกลุ่มเป้าหมายนะครับเราจะเอาอย่างนี้แล้วกันเนาะ สินค้าครับในโลกใบนี้มันก็จะมีหลากหลายนะครับการที่เรากว่าเขาจะซื้อเราครับ ประเด็นที่นักการตลาดต้องไปทำคือการ educate เขา เหมือนประกันน่ะแรกๆคนมันแบบประกันต้องมาเสียเงินแล้วอะไรเงี้ยแต่ถ้านักคนขายประกันเขา educate ผู้คนคือเหมือนว่าสร้างการเรียนรู้ให้คนที่เป็นลูกค้าของเขาสม่ำเสมอวันนี้เขาอาจจะยังไม่ซื้อแต่อนาคตเขาต้องซื้อเราเพราะเขารู้เห็นเห็นถึงคุณประโยชน์ต่างๆเพราะเกิดการ educate แล้วเพราะงั้นสินค้าที่ต้องได้รับการการ educate ไปหาผู้ผู้ใช้ครับก็จะเป็นสินค้าที่แบบราคาสูงหรือสินค้าที่แบบขายยากๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยอย่างสินค้าของผมเป็นเครื่องดื่มน้ำผลไม้ นะครับแปดชนิดเนาะซึ่งอันเนี้ยลูกค้าก็จะยังเห็นภาพแวบแรกที่ฟังอาจจะไม่รู้ว่าอะไร เราต้องใช้การ educate เขาไปเรื่อยๆว่ามันดียังไงมันช่วยยังไงมันส่งผลยังไงต่อชีวิตเขาแล้วเมื่อเขาได้รับประทานมันแล้ว มันจะดีต่อชีวิตเขายังไง พอเขาเกิดการ educate ไปทุกวันทุกวันนะครับเหมือนเราที่เราเราก็ใช้ step ในการยิง ad ส่งไปส่งไปอย่างเงี้ยครับผม วันใดวันหนึ่งเขาต้องซื้อเรา เพราะอะไรเพราะเขารู้แล้ว แต่ถ้าเขาไม่ใช่กลุ่มลูกค้าเราเลยเขาก็หายหายไปเพราะงั้นเนี่ยในเรื่องของการ target กลุ่มเป้าหมายอ่ะเรา target ได้แค่เราต้องออกแบบกลุ่มลูกค้าเราให้เจอว่าลูกค้าเราเป็นใคร แล้วเราพยายาม educate เขาไป แล้วเดี๋ยวถึงวันวันใดวันหนึ่งที่เขาตัดสินใจเขาก็จะซื้อเราอย่างเงี้ยครับผมวิธีการแบบนี้มันถึงจะยั่งยืนและต่อไปได้ แต่ถ้าเราคาดหวังในการที่แบบยิงคอนเทนต์ออกไปแล้วพร้อมที่อยากจะขายเลยครับ ลูกค้าก็ยังไม่รู้ว่าอันนี้คืออะไรเขาก็ไม่ซื้อเราอยู่แล้ว อันนี้มันเป็นเหตุและผลเลย สิ่งสำคัญคือเราต้องรู้ความต้องการของคนที่มาหาเราก่อนว่าเขาต้องการอะไร
อย่างอย่างคนอ่าอย่างแบรนด์เกิดใหม่
แบรนด์เกิดใหม่เขาต้องการ
อยากรู้จักอยากเกิดอ่ะ
เขาต้องการให้คนน่ะรู้จักแบรนด์เขาแล้วอยากอยากเกิดใช่ไหมครับผม เราก็ต้องหากระบวนการต่างๆ มาช่วยเขาให้สินค้าเขาเกิด ให้คนได้ซื้อให้คนได้รู้จักเขาให้ได้
สร้างการรู้จัก
ส่วนแบรนด์ที่เขาแบบอยู่มานานแล้ว แต่อยากที่จะมีสินค้าใหม่
เพิ่มยอดขาย
เพิ่มยอดขาย อันนี้เราต้องใช้วิธีการ marketing อย่างเช่นเรื่องเกี่ยวกับเรื่อง selling อ่ะมาช่วยเขาแล้วอย่างเงี้ยครับผมโดยเพราะว่าแบรนด์เขาเป็นที่รู้จักแล้ว ไม่ว่าจะออกสินค้ามันมีกลุ่มลูกค้าที่เชื่อใจเขาอยู่แล้ว เราก็ใช้วิธีการกลับไปหาลูกค้าเก่าๆแต่ไปแนะนำสินค้าใหม่ที่สร้างขึ้นมา อันนี้มันก็จะทำให้เกิดยอดขายได้ง่าย แล้วค่อยขยายไปหากลุ่มลูกค้าให้กลุ่มลูกค้าเก่า อาจจะไปแนะนำบอกต่อกลุ่มลูกค้าที่ยังไม่เคยใช้อะไรเงี้ยมันมีหลายกลยุทธ์มากเลยครับ แต่คนที่มีเกิดมาอยู่แล้ว แล้วมาสร้างสินค้าใหม่แล้วไปแล้วมาให้เราช่วยจะง่ายกว่าคนที่สร้างมาใหม่เลย เพราะงั้นเนี่ยมันแต่ความยากต่างกันไหมแต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามัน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 เกิดไม่ได้มันได้ทุกได้ทุกเคสถ้าเกิดว่ามีความเข้าใจที่ที่ชัดเจนอย่างเงี้ยครับมันเป็นเครื่องมือหนึ่งที่ที่ ที่ในอดีตเราต้องใช้อ่าอ่าอย่างเช่นในอดีตเนาะเราต้องใช้สื่อหนังสือพิมพ์โทรทัศน์ การนำคอนเทนต์ของเราเข้าไปอยู่ในสิ่งต่างๆเนาะอันนี้มันเป็นกลยุทธ์ของในอดีตถูกไหมครับ Facebook มันเหมือนเป็นเครื่องมือหนึ่งที่ target กลุ่มคนได้เป็นเป็นเครื่องมือที่แบบว่า ตอนนี้คนใช้ชีวิตในโลกออนไลน์ Facebook ก็เหมือนเป็นเครื่องมือหนึ่งแต่แค่ว่าไม่ใช่มันก็เหมือนหนังสือพิมพ์เหมือนโทรทัศน์มันเหมือนเป็นที่แจกใบปลิวให้ลูกค้าครับผม เราจะมีวิกลยุทธ์การแจกใบปลิวยังไงให้ตรงกลุ่มมัน target ได้ข้อดีของตัวโซเชียลเน็ตเวิร์กหรือการเฟซบุ๊กอย่างเงี้ยครับมัน target กลุ่มคนได้เลือกอายุได้เลือกจังหวัดได้เลือกสถานที่ตั้งได้ผมอยากจะแบบว่าอยากจะขายข้าวแกงในรัศมีแค่หนึ่งกิโลเมตรผมก็สามารถเลือกได้แล้วใช้เงินน้อยด้วยในการทำ marketing ไม่ต้องถึงขนาดไปขึ้นป้ายติดประกาศบอกอะไรหรือจ้างคนมาแบบให้แบบแจกใบปลิวตามบ้านแต่ใช้ Facebook ในการสื่อสารได้เลยอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช้ต้นทุนน้อยกว่าสื่อที่เป็นสื่อ ทางแบบว่าออฟไลน์หรือว่าอย่างเช่นสื่อโทรทัศน์วิทยุอะไรอาจจะใช้ต้นทุนน้อยกว่าในการเริ่มต้นอย่างเงี้ยนี่คือข้อดีของ Facebook ครับผม ผู้ประกอบการต้อง ต้องเอ่อมันมีคำคำหนึ่งบอกว่า เราต้องอ่ามันเหมือนมันมีคำหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าเรา ไม่ต้านกระแสลมอะครับเราไปตามไปตามแรงลมอะครับ แม้แต่เราเป็นหมูเราก็บินได้ อย่างเงี้ยครับหมายถึงว่าเออมันมีแพลตฟอร์มไหนมาดีๆอาจจะตอนยุคก่อนหน้านี้อาจจะเป็นอาจจะเป็น Facebook Facebook ปัจจุบันก็ยังดีอยู่ TikTok มาเสริมมาเพิ่มมาเสริมกำลังมันก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่จะเสริมความแข็งแกร่งในการทำการตลาดออนไลน์ให้เราได้ซึ่งเราก็ TikTok ก็ถือเป็นแพลตฟอร์มวิดีโอคลิปวิดีโอสั้นที่ที่น่าสนใจในการทำการตลาดซึ่งปัจจุบันผมก็ใช้ TikTok ในการทำ marketing อยู่เหมือนกันครับผมซึ่งแต่ละแพลตฟอร์มเขาก็พยายามจะสร้าง สร้างฐานลูกค้าสร้าง traffic ให้มันให้เหมือนมีคนเข้าไปอยู่ในแพลตฟอร์มเขาเยอะๆอย่างเงี้ยครับ ประมาณนี้เพราะงั้นเพราะงั้นเนี่ยแต่ละแพลตฟอร์มมันมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกัน แล้วในโลกออนไลน์มันมีให้เลือกใช้เยอะอย่างเช่นแพลตฟอร์ม Facebook ก็ทำ marketing ได้ TikTok ทำได้ Lazada Shopee Line Line Ad หรือ YouTube อะไรอย่างเงี้ยครับเราสามารถนำสินค้าของเราเข้าไป present ได้หมดเลยอยู่ที่กลยุทธ์ของเราท้ายที่สุดต้องมานั่งคิดว่าเราต้องการอะไรแล้วเราอยากทำแบบไหนอย่างเงี้ยเราอยากวางกลยุทธ์แบบไหนแล้วงบประมาณเราเท่าไหร่ที่จะไปได้อย่างเงี้ยครับมันนี้มันกลับมาดูตัวเราแล้วอย่างเงี้ยครับผมส่วนแพลตฟอร์มมันสามารถตอบโจทย์ได้ทุกแพลตฟอร์มเลยครับตอนนี้ค่าการตลาดค่าโฆษณา Facebook ถือว่าสูงมากแต่ผมดูจากเฉลี่ยจากที่ผมทำนะครับ ค่าโฆษณา Facebook เราขายสินค้าหนึ่งร้อยบาทเนี่ยเราต้องจ่ายค่าโฆษณา Facebook เนี่ยเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยครับเก่งสุดก็อาจจะลดลงมาได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยครับคือเรารู้ค่ามาตรฐานค่ากลางของเขา ประมาณนี้ครับเราก็จะรู้แล้วว่าเราจะวางกลยุทธ์ยังไงเพราะงั้นสินค้าที่เราจะมาทำการตลาดในแพลตฟอร์มที่ต้องมีงบโฆษณางบ marketing เนี่ยครับผมเราก็ต้องมาวางราคาเลยดีไม่ใช่แบบต้นทุนมาห้าสิบขายหนึ่งร้อยอันนี้ก็ไม่ใช่อันนี้ก็เจ๊งแน่นอนทันทีนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยเราต้องรู้จากสินค้าของเราแล้วเราต้องรู้วิธีการตั้งราคาที่เหมาะสมเพราะเราต้องมีเราไม่ได้มีแค่ต้นทุนสินค้าเรามีต้นทุนค่าโฆษณาด้วยเรามีต้นทุนค่าจัดส่งด้วยเพราะงั้นเนี่ยผู้ประกอบการก็ต้องรู้ว่าโครงสร้างราคาของเราอะครับผมเราจะอยู่ได้ไหมเราจะมีกำไรไหมตั้งแต่ก่อนที่จะไปเริ่มทำ marketing เลยอย่างเงี้ยครับผมเพราะงั้นถ้าเราตอบตรงนี้ได้ว่าเออเราอยู่ได้เรามีกำไรแน่นอนอย่างเงี้ยครับเราก็ไปต่อได้ง่ายๆประเด็นคือเราต้องรู้ว่าสินค้าของเราอะครับผมมันดีและโดดเด่นยังไง มีจุดแตกต่างและดีกว่าเจ้าอื่นที่มันมีอยู่แล้วในตลาดยังไง มันถึงเข้าตลาดไปแล้วมันจะง่ายไม่ง่ายอยู่ตรงนี้เลย อย่างเงี้ยครับถ้าเราไม่มีอะไรโดดเด่นเลยต้องไปหาให้เจอ หรือถ้าหาไม่เจอก็ต้องยอมรับสภาพกับสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วก็พยายามทำกลยุทธ์เพื่อให้เราขายได้ อย่างเงี้ยครับผม เพราะท้ายที่สุดแล้วอะครับผมมันไม่มีวิธีที่แบบว่า คุณเก่ง marketing มากเลย แต่ของคุณบ้านๆอะแต่คุณอยากขายราคาแบบซื้อ ร้อย ขายหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งหมื่นอะไรอย่างเงี้ยครับมันเป็นไปไม่ได้ครับผมลูกค้าท้ายที่สุดแล้วเขาซื้อกับคุณเขาซื้อแค่ครั้งเดียวเขาไม่มีทางซื้อซ้ำแน่นอน เพราะงั้นน่ะเราต้องทำในจุดที่เหมาะสม เราในทำในจุดที่อยู่กับความเป็นจริง แล้วก็พัฒนาให้มันโดดเด่นในมุมที่มันทำได้จริง ๆ แต่ไม่หลอกลวงผู้บริโภคอย่างเงี้ยครับนี่คือสิ่งสำคัญที่สุดในการทำ marketing